สวัสดีค่ะนะคะพี่ Jaxphoenix นะคะสวัสดีค่ะคือวันนี้พี่แจ็คกำลังจะทำแกงโฮะนะคะอาหารเด็กวัดนะคะอาหารเด็กวัดตอนนี้พี่แจ็คให้พี่หัวไปซื้อวุ้นเส้นสดที่พารากอนแล้วก็มะเขือพวง
แล้วก็มะเขือเปราะ
เอ้ยมะเขือเปราะแล้วก็
แล้วก็ชาอ่าใบตำลึง
ใบตำลึงถ้ามีแต่คิดว่าใบตำลึงไม่มีหรอกพารากอนอะ
มีสิครับมันไฮโซ
ไฮโซไม่กินนะคะมีเป็นอาหารบ้านนอกครับ ทีนี้เราก็จะทำอาหารง่ายๆคือทุกอย่างมาดูไม่รู้ว่ายังเตอร์เคยเห็นไหม
เคยเห็นครับเคยเห็นแต่ยังไม่เคยกินครับ
แกงโฮะนะคะ
จะมาส้มตำ
วันนั้นมีหมูทอดเหลือนิดหน่อยนะคะคำว่าโฮะเนี่ยคืออาหารทุกชนิดที่มันเหลือนะคะ
เอามารวมๆกัน
อาหารทุกชนิดที่มันเหลือ
อืม
อ่าเบิร์ตมาไหมคะ
ไม่มาครับ
วันนี้วันอะไรวันพฤหัสวันหยุดนะคะ อันนี้คือหมูทอดนะคะของพี่แจ็คที่เป็นหมูนะคะ
หม้อนี้นะครับพี่แจ๊ค
อาหาร ล้างด่วนเลยค่ะล้างแล้วมาหาพี่ที่นี่
ใส่น้ำได้เลยใส่น้ำได้เลย
ไม่ต้องใส่ที่อะไรเลยนะคะ สารเน่ อีนี่มันสารเน่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่แจ็คก็แค่ผักชะอมนะคะก็ เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันไม่พูดเยอะอีดอก
เจ็บคอเหรอ
แกงโฮะก็คือแกงโฮะไม่เคยเห็นก็ดูในคลิปไม่อยากพูดเดี๋ยวอธิบายขั้นตอนไปหมด ไม่ดีหรือคลิปไม่สนุก คือ วันนี้มาสายนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่แจ็คยุ่งๆนะครับ
ตัดผมไหมเหรอ
เหนื่อยมากนะคะ
ตัดผมลูกค้าเหนื่อย
เหนื่อยนะคะเหนื่อยจะทำห้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังดูว่าอาหารชนิดไหนนะคะมันมีอาหารอะไรบ้างที่เราสามารถเอามาใส่รวมกันได้แต่เมนูหลักๆของ เมนูหลักๆของแกงโฮะเนี่ย ขาดไม่ได้เลยคือแกงฮังเลนะคะพี่เตรียมมาแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าอีน้องยากคนเดียวเจ้าตีสามเจ้า
อ๋อเขาชอบล้างหม้อไม่รู้เหรอ
เอออีอีเฟิร์สชอบล้างหม้อนะคะ อีดอกบ้าหม้อกูบางแล้วอีเฟิร์สอีเฟิร์สล้าง
แอด
มัน
แอดมินพี่แจ็คชอบล้างหม้อครับ
แต่เชื่อไหมถ้าพวกเราคุยกันอย่างเงี้ยสนุกนะคุย
เออ
ใช่
กันได้นะล้างหม้อล้างอะไรอย่างเงี้ยมึงน่ะถ้าพี่ไม่มีผัวนะ พี่สนุกนะ
อ่าอันนี้
แต่ตอนนี้พี่มีผัวไงแล้วผัวมันเป็นผู้ชายจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องหม้อปุ๊บนะมันเหมือนบาดอยู่ตรงเนี้ยจี๊ด จี๊ดอย่างเงี้ย จะไม่ได้นะเว้ยเพราะฉันอ่ะจะไปทำหม้อมันไม่ให้ทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็ไม่อะไรสักอย่างดอกเนี่ยกูโกรธอยู่ ขั้นตอนแรกนะคะ แผ่แวบแช่แวบน้ำที่อร่อยที่สุดนะคะเพื่อนๆว่าไงบ้างคะน้องเฟิร์ส
คนเหนือแต่แต่อาหารเด็กวัดจริงๆค่ะทุกอย่างรวมกันเรียกว่าแกงโฮค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยเจ้า
อันยะอันยะกับเจ้า
อาหารที่พี่แจ็คซื้อมาไว้วานก็คือ
หน่อไม
ทำหน่อไม้ด้องครับ
จริงๆหน่อไม้ก็พอนะพี่แจง
พอแล้วครับแต่ว่าเราซื้อไว้สามห่อเนี่ย
พอแล้วอ่ะ อ๋อ
เมียฝรั่งไปอยู่เมืองนอกอีดอกแดกหมดทุกอย่างนะคะ
จะคุณนภัสสรใส่นมไหมคะ
ไม่ใส่นะคะมีแล้วสองสองงาน
มีแล้วครับมีแล้วนะครับผม
จะใส่ทำไมเดี๋ยวโดนหยิกหนีนะคะ
นี่นะครับผม กินยำจิ้นไก่ครับอันนี้น้องชายทำไว้ให้นะครับผมนะพี่ดุลนะครับ พี่ดุลทำไว้ให้นะครับ
สองร้อย กูรู้แล้ว แต่พี่บอกน้องๆว่า ถ้าวันนี้ถ้ายังเติร์ฟกับน้องได้กินไม่เคยกินกันเลยนะทั้งสองคนนี้
จริงไม่เคยครับ
ไม่เคยครับไม่เคยเห็น
นู่นนะ
ครับ
ครับผม พี่แจ๊คผมอยากกินปลาท
แต่ถ้าวันนี้ถ้าชอบู นะคะ พี่เชื่อมั่นว่าคนกรุงเทพทุกคนชอบกินหมดเลย ถามเขาเลย
นะครับใครใครกินแกงโฮบ้างครับชอบกันไหมชอบกันไหมครับผมนะอร่อยกันไหมครับ
อืม
ส่วนคุณพี่เย็นจิตนะครับใส่วุ้นเส้นน้ำก็งวดแล้ว
อืมเดี๋ยวใส่
จากคุณปวีนานะครับสวยขยันเก่ง
อืม ปลาทูแบบนี้มันมันนะ
มัน
มันมัน
มันตัวใหญ่แล้วนะ
เอาแบ่งครึ่งให้อีเฟิร์ส อ่ะนี่อีเฟิร์สเดี๋ยวหาว่ากูแบ่งอ่ะนี่นะอีเฟิร์สนะมึงนะ
ครับผมครับผม
อย่าหาว่าเอ้ยพี่แจ๊ค กูไม่อยากคำพูดเพราะว่าเขาเห็นกูเห็นเขาด่ากูใน YouTube
จากคุณขวัญเรือนชอบชอบค่ะแกงโฮอร่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ อีคนไหนที่ด่ากูใน YouTube มึงฟังนะนี่ของส่วนตัว
อ่า
ถูกต้องไหมคะ
ของพี่แจ็คเองนะครับอันนี้คือ
แล้วก็ไอ้อีดอกมือจับนั่นจับนี่เรียกคนอื่นกินอีสัตว์กูเห็นหมด
ของพี่แจ็คเลยนะครับ
ยะถาวราเรงเรงเตรงนะคะ
ภาษาบุเรงน้อง
นี่อีดอกอีดอกอ๋อฮ่อฮ่อฮ่อตอนเยอะๆด้วยมีตีนไก่ด้วยดอก อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ของฉันหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่อ๋อมีดอกเกือบกินละ
ตักกันลูก
แต่ห้ามมาวาง
พี่ตักให้ไหม มันมันห้อยอะลูกมันอย่างเงี้ย อ่ะ นี่ พอแล้วนะคะกินแค่นี้ นี่ของพี่ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะวุ้นเส้นมันจะดูดน้ำนะคะถ้าเราอยากให้มันแห้งเราใส่กระเทยไปสักสองคน มันจะดูดเลยค่ะอีดอกอีกระเทย เป็นยังไงบ้าง
กินได้เนาะ
โอเค
<laughs> น้องหัวน่ารักเหมือนปุโกะ
บอลเอาไปทิ้งแบบว่า กูหลอน จะไปอาบน้ำเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่า หลังๆอีดอกจมูกดีดีกูจะพาไปล่าสัตว์ก่อนคนแก่บ้านกูนะ
จากคุณพี่เศรษฐีพระรามสองกินได้
อร่อยนะแต่ว่าหวานไปหน่อย
อืม
ใส่น้ำตาลเนาะ
ใช่
อดกินแกงฮังเลสุดอร่อย
อร่อยมาก ไอ้เฟิร์สเอากล้องมาตั้งธรรมดา แล้วเฟิร์สเอาถ้วยมาตัก
อันนี้คือมันมีหัวมาจากแกงฮังเลเมื่อวานใช่ปะ
ใช่ค่ะ พี่จะเอาแกงฮังเลมา เฟิร์สเอาถ้วยเอาช้อนมาสิของเธอเอาช้อนมาสิคะ เดินแล้วก็ลากเท้าโชะโชะแล้วก็ไปดูหุ่นน้ำหนักมึงอีกนั้น ชิมก่อนนะไม่อร่อยก็ทิ้งนะลูกนะ
ครับผมได้
เอ่อพี่พี่พี่ไม่ตักเยอะนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับผม
พี่กลัวน้องกินไม่ได้แล้วก็บางทีอ่ะ ถ้ากินไม่ได้พวกมันเสียของ
ครับผม
แล้วก็ให้พี่ดุล อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะให้เฟิร์สชิมก่อนถ้ามัน
เฮ้ยพี่โดนทำพี่โดนทำแกงไก่ดูแล้วใช่ปะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวตังให้เขาอ่ะน้องเฟิร์ส อ่ะเฟิร์สไปชิมก่อนถ้าชอบ อ่ะไปข้าวนู่นเอาข้าวนู่นนะฮะแล้วไปชิมอยู่ในห้องน้ำก่อน แล้วถ้าอร่อยค่อยมาตักใหม่
ไปเอาหัวแกงฮังเลในห้องน้ำ
ไม่ได้ให้กินอย่างเดียวนะอีดอกกูให้ชิม อืม เป็นคนทำอาหารอร่อย
พร้อมทุกอย่าง เพียบพร้อม
อืมทำไหม บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆใน YouTube บ๊ายบายค่ะ อ่ะเดี๋ยวแอบดูพี่ฮวนนิดนึงแอบบอลแล้วก็อยู่แอบลังเตอร์อ่ะแอบดูตามจุดแล้วก็ปิดเลย
อร่อยไหมพี่
ส่องสัตว์อันนี้กรงแมมมอส อร่อยมากงงอ่ะมันทำมากับข้าวอร่อย
โตเหล
เอาจริงๆครับ
อุ้ยผีแม่รถ
มา ตักเองมึงอ่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเรากินกับข้าวเลยทีเดียวก็ได้
เป็นไงอร่อยไหมให้เบอร์
อร่อยครับ พี่เจ๊ต้องกิน
อ๋อ โอเค
พี่เจ๊ไม่เคยกินใช่ไหม
ยังไม่เคยกินเลยเนี่ยเคยเห็นแต่ทำแต่ว่าไม่เคยกิน
อร่อย
โอเค
มันเป็นเมนูที่แบบเอาหลายๆอย่างมามีกันอะ
เออเนาะ
เหมือนเหมือนมันจะไม่อร่อยแต่รสชาติออกมาอร่อยครับ
อืมต้องลองกินละ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ